สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงานโอกาสความรักครั้งใหม่ของชาวธาตุไฟ ธาตุไฟได้แก่ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนู ตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ลัคนาและราศีเลยนะครับ หมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับ วันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้ว พลังงานไพ่เนี่ยเป็นไพ่ของโดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไป ขอเช็คพลังงานในพื้นดวงชะตาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ เป็นพลังงานไพ่เซลติคอส หมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Nine of Pentacles เป็นไพ่แห่งการวางแบบแผนการวางเป้าหมาย สิ่งที่เราจะต้องกำหนดในโชคชะตาในเส้นทางเดินของเรา อนาคตข้างหน้ามีความเสี่ยงเสมอ อนาคตข้างหน้าที่ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่คุณรู้ในทุกๆวันและในวันเวลาที่เป็นของเรานะครับ เป็นพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะ ความคิดมาก หรือในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจมีการที่นอนไม่หลับทำงานเยอะทำงานมาก หรือมีการที่เรามีความหวังหรือความฝันในตอนนี้ของเรานะ มีพลังงานไพ่ใน แปด เก้า เหรียญนะครับ ความสดใส ความโสดสวย รวยรอในแบบคุณ ความเป็นอิสระ ความมั่นใจในตัวของคุณเอง ชาวธาตุไฟนี่เป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของคุณนะครับ เป็นไพ่ของการที่เราจะเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดี เรารู้ว่าอันไหนคู่ควรกับเรา อันไหนไม่ดีกับเรา อะไรที่ไม่ดีก็ต้องปล่อยไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นพลังงานพ่อไม้ไม่ไม้หรือมีคนที่เข้ามาตามตื้อตาม ง้อคุณ หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่เป็นคนที่ใจดี หรือหรือการที่ช่วยเหลือในเรื่องการดูแลและการเอาใจใส่ในเรื่องความรักนะครับ เป็นพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมา สามดาบคือพลังงานไพ่ความรู้สึกที่เจ็บปวดความรู้สึกที่เสียใจ สำหรับบางท่านอาจจะมีการที่เราเคยผิดหวังในเรื่องความรักกับอดีตที่ผ่านมา หรือมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สาม หรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์ความรู้สึกที่เจ็บปวดความรู้สึกที่เสียใจ เหมือนเราเป็นฝ่ายทุ่มเท เหมือนเป็นฝ่ายเราดูแลเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดนะครับ เป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญ แปดเหรียญคือการทำหน้าที่ในตัวของคุณเอง ชาวธาตุไฟเนี่ยเป็นคนที่มีความรับผิดชอบในตัวเองสูง ในสิ่งที่คุณหวัง ในสิ่งที่คุณตั้งใจ ในสิ่งที่คุณโฟกัส ในเรื่องการเงินและการงานของคุณอยู่ในช่วงนี้นะ มีพลังงานไพ่การลังเลการตัดสินใจ การรักพี่เสียดายน้องหรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังคิดลังเลคิดวกวนคิดสับสนในความคิดของเขาว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเขาเป็นฝ่ายที่กำลังพลาดโอกาสที่ดีที่สุดไปหรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The World นะ The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดการที่เราหาประสบการณ์ใหม่ๆอดีตที่ผ่านมาเป็นประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตทำให้เราเข้มแข็งทำให้เราก้าวเดินผ่านเรื่องราวแห่งความเป็นจริงในโลกใบนี้ความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเริ่มต้นและเปิดโอกาสสิ่งใหม่ๆกำลังที่จะเข้ามานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hermit ชาวกันลัคนากันเป็นแสงตะเกียงแห่งการนำทางหรือมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองชาวธาตุไฟอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ในหนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆโอกาสแห่งการเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ของเราคือความรู้สึกต่างๆที่เราอยากจะมอบให้คนที่รู้ค่าให้กับคนที่เห็นค่าให้กับคนที่เข้าใจและแคร์กับความรู้สึกของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หรือการที่อธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันนะด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงขอพรหรือคนที่เข้ามาเนี่ยคนที่เข้ามาเป็นคนที่มีอะไรที่คล้ายๆกันมีความเข้าใจมีความดูแลมีความห่วงใยและการเริ่มตั้งการพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่การยอมจำนนการปล่อยกับความมืดออกไปความรู้สึกต่างๆที่มันไม่ดีเราอาจจะปล่อยกับความรู้สึกทุกข์เศร้าเสียใจผิดหวังพลั้งพลาดเผลอไปในอดีตที่ผ่านมาให้ลืมมันไปทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ในตัวของเราเองนะครับเป็นพลังงานไพ่ คุณอย่าคุณเป็นคนที่รักอิสระในความรู้สึกของคุณไม่มีใครที่เหมือนคุณมากนักในตอนนี้นะความเป็นอิสระการมีแบบแผนการมีเป้าหมายการวางในสถานการณ์ในตอนนี้ของชาวธาตุไฟนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่ความเชื่อมั่นความเชื่อใจความรักคือการเชื่อมั่นกับคนที่รักกันกับคนที่แคร์กันมีการที่เราอาจจะไปพบเจอกันในสถานที่ที่ทำงานนะอาจเป็นการที่ได้พบเจอกันความสุขและการให้ด้วยความศรัทธาในความรักของคุณที่พบเจอกับเขาแล้วในตอนที่เป็นปัจจุบันของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่โซวินโลโซวินโลเป็นพลังงานไพ่เวลาแห่งความสำเร็จนะ การเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีการเชื่อมต่อทางจิตใต้สำนึกความเป็นทั้งหมดในตัวของคุณเองมีอารมณ์และความรู้สึกมากมายที่เข้ามาในตอนนี้คุณจะเป็นคนที่กำหนดในสิ่งต่างๆและความรู้สึกที่ผ่านมาที่เราปล่อยกับความรู้สึกที่เสียใจและทุกข์เศร้าไปแล้วนะมีพลังงานไพ่สิบ สิบใบนะครับ โอกาสความรักครั้งใหม่เป็นยังไงบ้างนะ หรือการที่ชาวธาตุไฟมีการที่เดินทางต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมได้ มีไพ่ของคนที่ใจดีคนที่เหมือนคอยดูแลคอย take care คอยห่วงใยคุณอยู่ห่างๆในช่วงนี้นะ อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เป็นด้วยแรงที่คุณกับเขาอาจจะเคยขอพรร่วมกันมา หรือเคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศล คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่ไม่ใช่ก็ต้องปล่อยเข้าไปรอคนที่ใช่สำหรับเรามีไพ่ของชาวธาตุดินกันพฤษภมังกร ธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิกธาตุลมกุมตุลเมถุนที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ในช่วงนี้ของคุณนะ หรือการที่มีคนที่เคย move on กับคุณ หรือการที่มีคนที่เคย move on เป็นวงกลม อยากวนย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ มีไพ่ของใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพัน ใจหนึ่งก็อยากตัด แต่ในตอนที่อยากจะตัดใจจากใครสักคนหนึ่งเนี่ย มันอาจจะมีการที่คนเก่าๆ คนอดีตที่เคยทำให้เสียใจกำลังเจ็บปวดอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ มีไพ่ของ The Hangman นะ The Hangman คือความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ ที่ยังเอาเขาออกจากความคิดไม่ได้ ทำไมยังถึงยังเอาใครสักคนหนึ่งออกจากความคิดของเราไม่ได้ เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเราให้ใจกับเขาเต็มที่ เราให้ใจกับเขาเกินร้อย ในสิ่งที่เราให้ใจกับใครสักคนหนึ่ง แต่ใครคนนั้นกลับไม่เคยเห็นค่าเรา เป็นฝ่ายเราที่ผูกพัน เป็นฝ่ายเราที่ผูกมัด เป็นฝ่ายเราที่อยากดูแลกับคนที่รักกัน กับคนที่แคร์กันสิบดาบ ความเจ็บปวด ความทุกข์ทรมาน หรือมีคนอดีตที่ผ่านมากำลังทุกข์ทรมาน กำลังเจ็บปวด กับสิ่งที่เขาเคยทำกับอดีตที่ผ่านมา ไปพบเจอใคร ใครคนนั้นก็ไม่ได้ชัดเจน ใครคนนั้นอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้ว หรือเป็นคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เขานะ มีพลังงานไพ่เจ็ดเหรียญ เจ็ดเหรียญนี่คือการรอคอย คือการเฝ้ารอ หรือการรอคอยโอกาส หรือการรอคอยจังหวะ ความทุ่มเท ความห่วงใย ทุกสิ่งทุกอย่างคือการบ่มเพาะของความรู้สึก กับสิ่งที่เราดูแลใครแล้ว เรามอบความรู้สึกต่างๆ เราเป็นฝ่ายที่ดูแลเขา เราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเขา The World นะครับ คือการที่การที่เรียนรู้มาแล้ว คุณเคยเรียนรู้พฤติกรรม คุณเคยเรียนรู้การกระทำ คุณเคยเรียนรู้ความคิดและความรู้สึกและจิตใจของเขา คุณรู้ถึงคำพูด คุณรู้ถึงคำพูดไม่จริง คำพูดโกหกกับอดีตที่ผ่านมา แต่เป็นฝ่ายเราที่รักเขา เราให้อภัยกับเขาได้ แต่การให้อภัยกับใครสักคนหนึ่ง การให้อภัยไปแล้ว ต้องเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราให้โอกาสกับคนนั้นนะ มีพลังงานไพ่ในดีไฮพิเทศความลับการปกปิดการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรองเขา หรือเป็นไพ่ของความหงุดหงิดความว้าวุ่นความกังวลใจ การปกปิดใครปกปิดใครซ่อนเร้นความลับกำลังที่จะเปิดเผย ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราอยู่ได้ในความนิ่งของเราหรือการกลับมารักตัวเองการดูแลตัวเองการเอาใจใส่ตัวเอง The High Priestess นี่คือการที่ความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมามันอาจจะมีการที่เราน้อยใจบ้างแต่การที่เราจะบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่เราหมดรักในวันที่เขาหมดรักในวันที่เขาหมดใจเราก็ต้องเลือกที่จะปล่อยเราต้องเลือกที่จะเดินหน้าต่อนะครับเป็นพลังงานไพ่เก้าเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อเป็นอิสระในความมั่นใจในตัวของเราเองหรือเป็นฝ่ายคุณที่อยู่ได้ดูแลตัวเองได้แต่ในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่กระวนกระวายอยู่ไม่ได้มีไพ่ของความหงุดหงิดความว้าวุ่นตอนนี้มีคนที่กำลังคิดวกวนในความคิดของเขาว่าเขาขาดคนที่เคยห่วงใยกับเขาไปคนที่เคยพูดได้ทุกๆเรื่องคนที่คุยได้ทุกๆเรื่องหรือชาวธาตุไฟในตอนนี้เป็นคนที่หาเงินเก่งหาเงินเยอะหาเงินมากในช่วงนี้นะมีพลังงานให้สิบไม้เท้าการกระทำการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ชาวธาตุไฟนี่เป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณจะทำให้ถึงเป้าหมายให้ถึงความสำเร็จที่คุณวางไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะเทมเพลนสายใยที่ผูกพันสายใยแห่งความรักและความผูกพันที่มีด้วยกันนะมันยังมีความรู้สึกใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ขาดเหมือนกับการที่สายน้ำไม่มีวันหวนกลับสายน้ำไม่มีวันหวนคืนแต่และความรู้สึกไม่มีวันที่จะตัดขาดกันได้ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ในความรู้สึกของเขายังมีความผูกพันยังมีความผูกมัดของคนอดีตที่ผ่านมาหรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมาและมีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ในวันนั้นเขาอาจจะกลับ ไม่ไม่เห็นคุณค่าในวันนั้นกลับมาเห็นค่าในวันที่เจอกันในวันที่พบกันในวันที่เป็นปัจจุบันระหว่างคุณและเขานะครับความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณหรือเป็นฝ่ายเขาที่แอบฝันถึงคุณแอบคิดถึงคุณอยากให้ความฝันนี้เป็นจริงอีกครั้งหนึ่งในวันที่เราได้กลับมาเรียนรู้ได้กลับมาเริ่มต้นความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่เรา เรารักกันความรักแค่เป็นการเริ่มต้นอยู่ด้วยร่วมกันความรักคือการให้ความรักคือการดูแลความรักคือความผูกพันและความรักคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยความรู้สึกที่ ที่เราเป็นฝ่ายที่เติมเต็มและเป็นฝ่ายเราให้กับความอบอุ่นและเราให้กับความจริงใจของเขาเขาต้องจริงใจกลับเข้ามาให้กับเราด้วยนะครับเป็นพลังงานไพ่ในเอทออฟวานนะมีพลังงานไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะการที่ตอนนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการที่ไปอธิษฐานหรือการไหว้พระพระการสวดมนต์ การนั่งสมาธิหรือการฟังเทศน์ฟังธรรมหรือศาสนาที่คุณนับถือมีพลังงานไพ่พระขึ้นมาเนี่ยคือการที่เราทำอะไรอย่างมีสติแล้วเราจะสามารถผ่านเรื่องราวต่างๆในปัญหาที่เราจะเป็นฝ่ายที่กำลังแก้ปัญหาในตัวของเราเองหรือคนอดีตที่ผ่านมากำลังคิดได้กำลังตื่นรู้กำลังเห็นคุณค่าในสิ่งที่เขาขาดหายไปคุณคือถ้วยแห่งสายน้ำคุณคือถ้วยแห่งความรู้สึกถ้วยก็คืออารมณ์และความรู้สึกถ้วยคือการดูแลและความรักและความผูกพันนะครับเป็นพลังงานไพ่การที่ The Hierophant จักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันหรือด้วยแรงอธิษฐานเนี่ยมันอาจจะเป็นฝ่ายเราที่กำลังกลับมาในตอนนี้ก็ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่กลับมาพูดคุยกลับเข้ามาเคลียร์ใจคุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใครแรงดึงดูดพลังงานของไพ่ความรู้สึกโอกาสแห่งความสดใสและความโดดเด่นในความเป็นตัวตนของคุณนะ The Lover คือชาวเมถุนลัคนาเมถุนห้วงแห่งความรักการเริ่มต้นห้วงแห่งความรักการที่มีคนคนหนึ่งอยากกลับมาพูดคำว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากทำเพื่อคุณเขาอยากดูแลคุณเขาอยากอยู่ใกล้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เขาเป็นฝ่ายที่ไปเรียนรู้สิ่งต่างๆมาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดหายความรู้สึกไปคุณคือรอยยิ้มคุณคือเสียงหัวเราะในวันเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลัง เสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดของเขายังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขาในวันที่คุณถอยในวันที่คุณห่างในวันที่คุณเดินจากมามีคนที่เฝ้าคิดถึงคุณอยู่ห่างๆในตอนนี้นะมันเหมือนกับการที่เขาพยายามลืมคุณเท่าไหร่การที่ เขาพยายามเท่าไหร่เขาจะเป็นฝ่ายที่กำลังเจ็บปวดมากเท่านั้นเพราะกับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณมันทำให้เขาเห็นในทุกสิ่งทุกๆอย่างว่าใครคือคนที่รักเขาและแคร์เขาที่สุดในวันนั้นนะอะขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันของชาวธาตุไฟว่าโอกาสความรักครั้งใหม่เป็นเช่นไรนะครับสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่หลุดพ้นออกจากพลังงานของไพ่อดีตสำหรับบางท่านยังไม่หลุดพ้นนะสำหรับบางท่านอาจจะมีการที่กำลังรักษาแบบบาดแผลในหัวใจหรือความรู้สึกของเราที่เราเติมเต็มหรือเขาเราห่วงใยกับใครสักคนหนึ่งในในความรู้สึกของเรากำลังเริ่มต้นใหม่นะครับเป็นพลังงานไพ่ในเก้าเหรียญนะเก้าเหรียญในปัจจุบันของคุณคุณเป็นคนที่ทำเพื่อตัวของเราเองในวันหนึ่งที่เรากลับมารักในวันหนึ่งที่เรากลับมาดูแลในวันหนึ่งที่เรากลับมาเอาใจใส่ในตัวของเราเองในวันนี้มีพลังงานไพ่การที่มีคนที่อยากเข้ามาเรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์หรือคนที่เคยปิดกั้นหรือคนที่เคยบล็อกหรือคนที่เคยมีกำแพงอยากติดต่ออยากส่งข้อความอยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นไพ่ของชาวกัน นะเป็นไพ่ของ The Hermit เนี่ยคือการที่สำหรับบางท่านอาจมีการที่ไปเติมน้ำมันตะเกียงเพื่อเพิ่มแสงสว่างแก่การนำทางชีวิตของคุณใน The Hermit เนี่ยมีไพ่ของความรู้สึกที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่โดดเดี่ยวในสถานการณ์ความโสดของเรานะความโสดหรือการที่สำหรับบางท่านอาจจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆให้กับสิ่งที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะรอเวลาก่อนในสิ่งที่เรากำลังเริ่มต้นในความเป็นตัวของเราเองการ move on กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุดกาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเป็นไพ่ของการที่ The Lover The Lover เนี่ยคือการที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวของเราเองคุณเป็นคนที่มีความทะมัดทะแมงคุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่จริงจังกะ กะทุกสิ่งทุกๆอย่างนะในสิ่งที่เรากระทำในสิ่งที่เราตั้งใจในสิ่งที่เราหวังไว้นะครับเป็นพลังงานไพ่สามดาบหรือการที่เราพบเจอกับคนที่เคยผิดหวังเคยเสียใจในเรื่องความรักมาเหมือนกันหรือการที่เข้าอกเข้าใจในอีกฝ่ายหนึ่งหรือการที่พัฒนาในความรักในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Magician ดาวพุธคนที่มีพลังงานไพ่ความมีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจาคนที่เก่งในหลายๆด้านคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นเรียนรู้ในใน ในการทำงานของคุณหรือการเรียนรู้หาวิชาเพิ่มเติมของคุณเป็นคนที่เรียนรู้ในและพัฒนาในในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ King of Pentacles นะ King of Pentacles คือไพ่ของคนที่เข้ามาในช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามา support ในเรื่องการเงินการดูแลการห่วงใยการคอย take care คอยห่วงใยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ The High Priestess นะความลับการปกปิดหรือการที่มีพลังงานไพ่ Devil มีไพ่ของคนที่กำลังแอบหึงหวงคุณอยู่นะเป็นเหมือนกับการที่เขาปกปิดกับความลับและความรู้สึกของเขาในตอนนี้ว่าเขารักคุณเขาแคร์คุณเขาอยากกลับมาเหมือนคลั่งรักกับคุณอีกครั้งหนึ่งมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้เขาหวงคุณมากเขาหึงคุณมากเขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหนนะเขาจะทำเพื่อคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญนะเป็นไพ่ของพลังงานไพ่คู่เข้ามานะครับอาจจะอยู่เป็นคนที่มีความคิดเดียวกันเป็นคนที่มีแบบแผนเป็นคนที่อยู่ด้วยกันแล้วสร้างอนาคตในเรื่องการเงินความหวังความมั่นคงเป็นคนที่เก่งในเรื่องการที่หาเงินหรือการที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องงานบัญชีเรื่องตัวเลขหรือการที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเงินนะคนคนนี้อาจเป็นนักลงทุนต่างชาติได้ต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาหรือเป็นไพ่ของคนที่ทำงานเกี่ยวด้านธุรกิจนะการลงทุนต่างๆในช่วงนี้หรือการที่เรามาพบเจอกันทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบเจอกันมันเหมือนเราเคยร่วมสร้างบุญสร้างกุศลคนที่เกื้อกูลคนที่ มาแล้วอยู่ด้วยกันแล้วมีความเติมเต็มด้วยแรงอธิษฐานในตอนนี้คุณอาจจะอธิษฐานให้พบเจอกับคนที่เข้ามาเป็นกัลยาณมิตรคนที่เกื้อหนุนคนที่ดูแลคนที่พร้อมที่จะผูกพันคนที่ไม่ใช่ก็ต้องผ่านกันไปนะห่างกันหรือผ่านกันไปนะครับเป็นพลังงานไพ่ในหกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันมันมีพลังงานไพ่การที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือและเกื้อกูลนะมีไพ่ของการเดินหน้าการ take action หรือมีคนอดีตที่ผ่านมากำลังร้อนรนกำลังร้อนใจในวันที่ห่างไกลกันทำให้คนคนหนึ่งคิดได้ทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองว่าเขาแคร์คุณมากแค่ไหนการเดินหน้าในช่วงนี้หรือการที่เราเดิน เดินทางต่างสถานที่อาจจะได้พบเจอกับคนคนนี้นะอาจจะมีการที่แลกการติดต่อแลกการทักทายเป็นไพ่แห่งการที่ต่างฝ่ายต่างสานสัมพันธ์ในเรื่องความรักนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน The Magician นะครับเป็นพลังงานไพ่ในความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองหรือในความรู้สึกที่แคร์กันและกันนะครับในตอนนี้มันเหมือนกับความรู้สึกที่วนกลับหวนคืนในความในสิ่งเก่าๆในสิ่งเดิมๆคนที่คุ้นเคยคนที่คุ้นตาคนที่รู้ใจในความรักในความสัมพันธ์ขอดูพลังงานไพ่ในสรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟ มีไพ่ของสี่เหรียญ สี่เหรียญคือการที่ในช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะมีการที่แนวคิดในเรื่องการที่มีเงินเก็บเงินออมในช่วงนี้ของชาวธาตุไฟนะเก็บเพื่อหวังถึงประโยชน์ในอนาคตข้างหน้าของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะชริออตกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลหรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านการเดินทางหรือทหารตำรวจได้หรือคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านงานวิชาการได้นะคนที่ทำงานเกี่ยวกับด้านอาหารการกินหรือการติดต่องานหรือการคุยงานหรือการที่ติดต่องานต่างชาติต่างถิ่นนะมีพลังงานไพ่ในการ move on วันเวลาที่ผ่านมาในคลื่นลมมรสุมกำลังที่จะผ่านพ้นไปปัญหาต่างๆอยู่ที่ตัวของเราเองการแก้ไขในสิ่งที่เป็นตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งคุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาสำหรับบางท่านอาจมีการเข้มแข็งหรือการที่มีคนที่กลับมายอมแพ้หัวใจของคุณความรักที่คุณมอบให้เขาความรักและความดูแลความร้อนใจการเผชิญหน้ากับทุกปัญหาการเผชิญหน้ากับความเป็นจริงในช่วงนี้มีพลังงานไพ่ในการที่อาจจะมีการที่การเดินทางหรือการที่ฝ่าฟันต่ออุปสรรคนะปัญหามีไว้ให้แก้ไขปัญหามีไว้ให้ก้าวต่อไปในห้วงวันเวลาสิบถ้วยเป็นพลังงานไพ่ความเติมเต็มความเป็นครอบเป็นครัวมีคนที่อยากเข้ามาเป็นครอบเป็นครัวหรือคนที่เคยบล็อกหรือคนที่เคย move on การที่คนที่เคย move on ไปแล้ว อยากกลับมาเป็นครอบเป็นครัวกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟ ราชาแห่งไฟนี่คือคนที่ออกแนวบ้างาน การโฟกัสในเรื่องการงานของคุณ ความรู้สึกที่คุณมีมีเป้าหมายในเรื่องการงาน และคุณทุ่มเทในเรื่องเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเพื่อความหวังในเรื่องการเงินและการที่ความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยว โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่า มีไพ่คนที่มีอีโก้เยอะ ฟอร์มเยอะกำลังเจ็บปวด หรือเป็นฝ่ายเขาที่โดดเดี่ยวอยู่ตามลำพัง หรือมีพลังงานไพ่ความเข้มแข็งเนี่ย คุณเป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะกับเรื่องราวปัญหา กับสิ่งที่ผ่านมากับความเจ็บปวด แต่คุณเป็นคนที่เป็นคนที่เข้มแข็งและเป็นคนที่ลืมไปแล้วกับอดีตที่ผ่านมา อดีตและวันเวลาที่ผ่านไปมันคงย้อนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้ ในวันที่เป็นปัจจุบันในทุกวันที่เป็นปัจจุบันคุณจะทำในสิ่งที่ดีที่สุด และในสิ่งที่สำคัญให้กับตัวของเราเองนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ